สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เป็นข่าวจากสำนักข่าวบันเทิงของจีนจาก 163 นะคะ Forum Entertainment ค่ะ ก็รายงานว่าฉีข่ายนั้นร้องไห้ด้วยระหว่างการประชุมที่เหิงเตี้ยน แล้วก็อวี้เจิ้งนั้นยืนยันว่ายังคงสนับสนุนเขาอยู่นะคะ เป็นข่าววันที่ 11 กันยายนปี 2025 ค่ะเริ่มต้นข่าวเขาเขียนว่าในวงการบันเทิงเนี่ยชีวิตของคนดังก็มักจะถูกขยายให้กว้างขึ้น จนแทบจะเรียกได้ว่าซับซ้อน แล้วก็เหตุการณ์ระหว่าง ชูข่ายกับฉีลี่ซานะคะถือว่าเป็นภาพสะท้อนเล็กๆของปรากฏการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยการเติบโตของโซเชียลมีเดียความสนใจของสาธารณชนก็ได้ขยายวงกว้างเกินกว่าแค่เรื่องงานของพวกเขาไปมากแล้ว ไปสู่ทุกแง่มุมของชีวิตส่วนตัวด้วยทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับผลกระทบของวัฒนธรรมไอดอลต่อความสัมพันธ์ระหว่างคนดังแล้วก็แฟนๆนะคะ ความคิดเห็นของฉีลี่ซาบนโซเชียลมีเดียในตอนแรกตั้งใจให้เป็นเรื่องของการแสดงความรัก อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเหตุการณ์ดำเนินไปการแสดงออกเหล่านี้ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเหมือนเป็นการตรวจสอบแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนปฏิกิริยาของชาวเน็ตนั้นมีหลากหลายตั้งแต่ความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจไปจนถึงการเยาะเย้ยถากถางทุกครั้งที่เธอพูดออกมาเนี่ยเธอดูเหมือนจะทำให้ความตึงเครียดนี้มันทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมองไม่เห็นก็ก่อให้เกิดแรงกดดันจากสาธารณชนมากยิ่งขึ้นสถานการณ์ของชูข่ายนั้นก็ซับซ้อนไม่แพ้กันแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ว่าพฤติกรรมนะคะของเขากลับก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่คาดคิดแล้วก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงในที่สาธารณะนั่นเองค่ะนักแสดงผู้นี้ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยเป็นที่รักของผู้คนบนจอบัดนี้กลับต้องตกอยู่ในวังวนนะคะแห่งความคิดแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ความคิดเห็นของสาธารณะอันเนื่องมาจากความเข้าใจผิดมากมายในด้านหนึ่งผู้คนต่างก็พยายามปกป้องเขาโดยอ้างว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ย่อมตั้งคำถามต่อการกระทำของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะความรู้สึกที่ขัดแย้งกันนี้ก็บีบให้ชูข่ายต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดในการจัดการภาพลักษณ์ส่วนตัวของเขาเพราะแม้แต่ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็อาจขยายวงกว้างขึ้นอย่างไม่สิ้นสุดและในกระบวนการนี้อิทธิพลของโซเชียลมีเดียก็ไม่อาจประเมินค่าต่ำเกินไปมันเปรียบเสมือนดาบสองคมที่เผยแพร่ข่าวสารคนดังอย่างรวดเร็วไปแล้วแล้วก็ได้รับความสนใจเชิงรบเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆอย่างรวดเร็วเช่นกันชีวิตของชูลี่ซาแล้วก็ชูข่ายนั้นดูเหมือนจะถูกครอบงำโดยชาวเน็ตทุกการตัดสินใจแล้วก็ทุกอารมณ์ที่ปะทุขึ้นของพวกเขาถูกตีความแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องจากคนอื่นๆในยุคที่ข้อมูลล้นเกินเช่นนี้เนี่ยการเข้าถึงข้อมูลของสาธารณชนก็มีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ศิลปินต้องแบกรับภาระทางจิตใจอันหนักอึ้งท่ามกลางความหลากหลายนี้ บริษัทของชูลิซานั้นตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ตัดสินใจลงโทษเธอนะคะเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของแบรนด์ ก็คือให้เธอนั้นหยุดงานไป 2 อาทิตย์นะคะ การตัดสินใจครั้งนี้ก็ทำให้เธอตระหนักถึงความรับผิดชอบ ในฐานะของบุคคลสาธารณะ แล้วก็การกระทำของเธอ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงตัวเธอเองเท่านั้น แต่ว่ายังรวมถึงทีมงานเบื้องหลังอีกด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ ทางชีริซาก็จึงเริ่มไต่ตองคำพูด และการกระทำของตัวเธอเอง แล้วก็พิจารณาว่าการบริหารจัดการภาพลักษณ์ของเธอต่อสาธารณะให้ดีขึ้น ในอนาคตต้องทำอย่างไร ขณะเดียวกันเอเจนซี่ของชูข่ายเองก็ติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์ต่างๆ อย่างใกล้ชิดเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกับเอเจนซี่ของฉีลี่ซา แต่ว่าพวกเขาก็เข้าใจว่าการซ่อมแซมภาพลักษณ์ของชูข่ายก็มีความสำคัญไม่แพ้กันสำหรับตัวศิลปินชูข่ายแล้วการสร้างภาพลักษณ์ส่วนตัวของเขาขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่เรื่องง่าย เขาจำเป็นต้องรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้ พร้อมกับรับมือกับแรงกดดันจากภายนอกให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนเนี่ยความคาดหวังแล้วก็ความต้องการของศิลปินในสังคมกับยิ่งเข้มงวดมากขึ้น ในระดับหนึ่งสิ่งนี้ก็สะท้อนถึงกรอบความคิดของสังคมด้วย แม้ผู้คนนั้นจะชื่นชมไอดอลของตน แต่ว่าพวกเขาก็คาดหวังว่าไอดอลจะมีภาพลักษณ์แล้วก็มาตรฐานทางศีลธรรมที่สมบูรณ์แบบเช่นกัน แต่ว่าความคาดหวังนี้มันสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ ก็เป็นเครื่องหมายคำถามเอาไว้ เหตุการณ์ของชีลี่ซาแล้วก็ชูข่ายนี้ก็ได้จุดประกายให้เกิดการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับประเด็นนี้ในความเป็นจริงแล้วภายใต้รัศมีของไอดอลมักซ่อนความเปราะนะคะเปราะบางแล้วก็ความไม่มั่นคงทางจิตใจของพวกเขาเอาไว้ ในขณะที่ศิลปินนั้นมุ่งสู่ความสำเร็จในอาชีพ พวกเขาก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทุกด้าน ประสบการณ์ของชูลิซาและชูข่ายก็เตือนใจเราว่าชีวิตของไอดอลไม่ได้งดงามอย่างที่โลกภายนอกจินตนาการ พวกเขาก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากแล้วก็ความท้าทายเช่นกันความจริงข้อนี้ก็ยิ่งเพิ่มความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพทางอารมณ์แล้วก็จิตใจของเหล่าคนดัง การจะอยู่รอดแล้วก็เติบโตภายใต้รัศมีนี้จึงกลายเป็นประเด็นเร่งด่วน เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภาพลักษณ์ของฉีลี่ซาและฉีข่ายก็ค่อยๆ ปรากฏสู่สายตาสาธารณชน ชาวเน็ตจำนวนมากก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับการกระทำของพวกเขาระหว่างเหตุการณ์นี้ โดยตั้งคำถามว่าพวกเขาสามารถนิยามตัวตนใหม่ผ่านการไตร่ตรองและการเติบโตท่ามกลางความวุ่นวายได้หรือไม่ การไตร่ตรองนี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวศิลปินทั้งสองเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นนะคะให้ไอดอลมากมายใคร่ครวญถึงคำพูดแล้วก็การกระทำของตนเพื่อสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตบนออนไลน์ ชีวิตสาธารณะท่ามกลางกระแสความคิดเห็นสาธารณะที่ผันผวนเช่นนี้ ประสบการณ์ของเขาทั้งคู่ก็ได้กระตุ้นให้เกิดการไตร่ตรองถึงความรับผิดชอบของโซเชียลมีเดียเช่นกัน เพราะว่าในฐานะของช่องทางสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลเนี่ย แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่เพียงแต่เปิดโอกาสให้เหล่าคนดังได้แสดงตัวตนเท่านั้น แต่ว่ายังขยายข้อบกพร่อง แล้วก็จุดอ่อนของพวกเขาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะการใช้โซเชียลมีเดียอย่างถูกต้องเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างสาธารณชนและคนดังได้กลายเป็นคำถามที่ควรค่าแก่การสำรวจและทำการวิจัย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหตุการณ์ของทั้งคู่นะคะศิลปินทั้งคู่นี้ก็ไม่ใช่แค่ปัญหาส่วนตัวของศิลปินทั้งสองเท่านั้น แต่ว่ายังสะท้อนถึงวัฒนธรรมไอดอลในสังคมอีกด้วย เราควรที่จะชื่นชมไอดอลควบคู่ไปกับการให้ความเข้าใจแล้วก็การยอมรับพวกเขามากขึ้นด้วยหรือไม่ แล้วก็ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้นะคะ การจะแสวงหาไอดอลควบคู่ไปกับการรักษาความคาดหวังที่สมเหตุสมผลต่อพวกเขา จะเป็นความท้าทายที่ทุกคนต้องเผชิญ ด้วยเหตุการณ์นี้นะ บางทีเนี่ยเราอาจจะเข้าใจความซับซ้อนของไอดอลได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่กลมกลืน แล้วก็เกื้อกูลกันมากขึ้นกับพวกเขาในอนาคตนั่นเอง แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดนะกับฉูไข่ในขณะนี้ก็คือเขาก็ได้รับความกดดัน แล้วก็ในระหว่างที่ประชุมที่เหิงเตี้ยนเนี่ยเขาก็ถึงกับร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว แล้วก็มีการพูดถึงว่าเขายังไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวนะคะ ในโปรเจกต์ใหม่ต่อไปเนี่ยคือยังเป็นชื่อของฉูไข่อยู่ จากที่เมื่อวันที่ 10 นะคะกันยายนมีข่าวลือสะพัดว่าเขาถูกปลดนะคะออกจากตำแหน่งพระเอกจากซีรีส์เรื่องใหม่ แต่ตอนนี้คือออกมาปฏิเสธนะคะเพื่อนๆไม่ได้โดนเปลี่ยน แล้วก็อี้เจิ้งเองก็ยืนยันว่ายังคงสนับสนุนฉูข่ายอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ณจุดนี้ก็ทำให้บทสรุปของแผนการของฉีลี่ซาที่จะแบบล้มฉูข่ายนั้นก็ถือได้ว่าล้มเหลวไปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามีอะไรอัปเดตต่อมานะคะ เดี๋ยวแอดวานจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ ในข้อความแล้วก็เนื้อข่าวของวันที่ 11 กันยายนปี 2025 ค่ะ ก็คงเป็นช่องทางดีๆเนาะก็เห็นแสงสว่างแล้วล่ะสำหรับฉูข่ายในครั้งนี้ก็คงจะรอดปลอดภัยเนาะเพราะว่าทางวีเจิ้งก็ประกาศยืนยันว่ายังคงสนับสนุนเขาอยู่นะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ